มากเลยทุกคนให้ไลฟ์คู่กับป้อแป้ เราจะต้อง
ก็
ไลฟ์เราสนุก
น้องสาวโทรมาบอกเอ้ยน้องสาวมาปลุกไอ้พลอยปลุกกูพี่ป้องงานเข้าแล้วกูก็ตกใจชีวิตกูมีแต่เรื่อง
ใจอะดีใจอะดีใจเลย
เรื่องไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะกูมีอะไรอีกกูไปทำอะไรผิดอีก
นี่ สวัสดีค่ะพี่ช้ามีแต่คนยินดีด้วยสินค้าตัวไหนน่าจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มปะ
กูครับ
ควรช่วงนี้อย่าไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ
ทำไมอ่ะ
ให้มาซื้อเรา
รอซื้อของเราใช่ไหมอืม
<laughs> มาช่วยอุดหนุนพวกเราด้วยถ้าเราทำได้ดีเขาก็จะให้เราไลฟ์ต่ออีกอะไรเงี้ย
ใช
ถ้าเราขายได้เยอะ
่
จริงนะ
นี่
คือนะ ไลฟ์คู่กับปอสองคนเนาะ
เขาไลฟ์ทางไหนอะส่วนใหญ่พี่สาวแกชอบไลฟ์ทางไหนอะ
ไม่รู้อ่ะก็น่าจะต่อตอนี่แหละที่เห็นเห็นนุ่น เห็นพี่แนทไลฟ์ก็น่าจะต่อตอนี่แหละ
โอ้เดี๋ยวลองเข้าไปดูในรูปแบบเขาไลฟ์กันไงเนาะ
แล้วใครจะเป็นคนถูพื้น <laughs> ปอทำได้ทุกอย่าง พวกเราทำได้ทุกอย่างค่ะ ขอแค่พี่ๆช่วยกันอุดหนุน
อืม
นะพี่เดือนมาช่วยกันอุดหนุนนะไลฟ์ในตอตอแบบพี่พี่บอกแต่ว่าต้องเราต้องไปไลฟ์ที่ปทุมไง เข้ามาช่วยอุดหนุนขวัญกับปอกันนะคะ ต้นต้นก็ขายค่ะแต่ว่าคนละวันเนาะ
อืมเดี๋ยวต้นคนละวัน
น้องออยหลายๆคน แต่ว่าขวัญมาได้ไลฟ์ไลฟ์คู่กับปอ
นี่
ดีใจดีใจกับขวัญกับปอด้วยนะ โอกาสมาแล้วอ่ะทีนี้ก็อยู่ที่พี่ๆทุกคนจะเอ็นดูเราไหมเมตตาเราหรือเปล่า
ครับ
ช่วยกันไปอุดหนุน
แกต้อง
สวัสดี ป้อ
แกต้องมาซื้อพวกฉันสองคนน่ะ
ถ้าสามคนสนุกแน่นง วันที่ยี่สิบนะคะทุกคนหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
อืม เฮ้ยพี่ขวัญนี่รู้จริงว่ะของแท้ว่ะ
ทำไมหรอ
มึงรับโทรศัพท์เขาเองเลยนะเขาติดต่อมึงมาเองเลยนะ
เออ
เออ
พี่เอ๋โทรมาตกใจเหมือนกันแบบเฮ้ยอุ้ยจริงเหรอพี่ขอบคุณมากๆเลยแบบนึกถึงเรา ขายคู่กับปอค่ะ ขอบคุณนะป้าพูดแล้วโพสต์
มึงกินเนื้อย่างยังวันนี้มึงกินเนื้อย่างยังอ่ะ
ยี่สิบค่ะพี่ลุงน้ำเราเราต้องโพสต์เลยหรือเปล่าหรือยังไง
น้องพลอย
หรือว่าต้องรอถึงวันนั้นก่อน ศึกษากฎระเบียบข้อต่อเรื่อง
ขาย น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ
ค่ะนุ่นเนตเลยได้เลยค่ะ
ขายตอนนี้พวกแกห้ามไปซื้อที่ไหนแกต้องไปซื้อตอนที่ฉันขาย
ช่วงนี้ไม่ต้องซื้อน้ำยาปลาพนุ่มกันเด้อ
วันที่ยี่สิบ วันนี้แกแช่แต่เกลือไปก่อน
ว่า
วันนี้ก่อนนะพี่ทำธุระนะ
ค่ะขอบคุณทุกคนพี่ตาย ดีใจกับน้องไหม
สวัสดีฮะ
ดีใจ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะเพราะว่าขวัญเล่นวิกทุกวันเลย ของเติ้ลวันที่ยี่สิบสอง เดี๋ยวว่ากันห้ามซักผ้านะทุกคนจนกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบพี่ทอง มามามา พี่ทองอยู่
สวัสดีครับ
เอา คอยกด
เดี๋ยวผมยอมรับใช่ไหมพี่แป๊บนึงนะ โอ้โหแล้วพี่มา พี เค ตอนพี่ปอทำธุระอยู่แป๊บนึง
พี่พี่ขาป้อไม่อยู่
แป๊บนึงพี่ปอ
เราต้อง
พี เค นี่นะ
ติดโฟโล่มันตอนนี้
อ่ะเร็วมานั่ง
ผิดไม่ไปมันเกิดต้นหรอ
โอ้มึงขี้โกงน้องกูใช่ไหม
เขาติดต่องานมาไงเราก็ต้อง ไปนี่งานก่อนเนาะ น้อง วันเกิดเติ้ลเติ้ล
พี่ปอเดี๋ยวเขาจะต้องทำอ่ารูปโปรโมทมาเดี๋ยวเขาจะทำให้แล้วเราค่อยโพสต์
เราก็ไปกันเพราะว่าไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งไลฟ์ขายของ แต่พ่อ
ทำไมแต่งหน้าบางจังอะ
ร้องเพลงอะฝนตกอีกแล้ว
ปกติเป็นคนหน้าหนาหน้ามึนไม่ใช่หรอ
ตกอีกแล้ว
ฮะ
ฝนตกร้องเพลงอีกอะ
นะ ไปกินข้าวกูปะ
พอลิเกจีเล่นฝนตกอีกอะขอบคุณค่ะ
ไปกินข้าวว่ากูปะ
แม่หุงข้าวเต็มเลย
โอ้ย
มากินข้าววิกสิ ป้อมากินข้าวที่วิกสิคะ
เนื้อย่างมีเนื้อย่างไหม
มีอยู่ข้างร้านเนื้อย่างเลย วันนี้ขวัญเล่นที่วิก
แม่บ้านต้องมา เอ้ย เดี๋ยวมันมีพี่ชายเขาทำเสื้อวินให้ผมมาเขียนว่าปอแป้
ป้อ
ว่า
ช่วยช่วยขายเสื้อหน่อยสิ
มึงมาอ้อนอะไรกูอีก ขอเป้าหมายของขวัญ
เสื้อบ้านโลก เสื้อบ้านโล
สี่ อะไรอ่ะ อุ้ย สี่ท่านพี่น้องหัวอะไรอ่ะของขวัญสี่อันเหรอหรืออะไรอ่ะหรือกุหลาบหรืออะไรวะงง
ของ อ่ามันอย่างไรนี่น่ะ
challenge เนี่ย โอเคอ๋อกุหลาบเหรอกุหลาบสี่ดอกพี่น้องเร็วๆสี่คน สี่คนโอเคขอบคุณครับ
ถ้าถ้ามันทัน
ไหนเสื้อพี่ขวัญไหนเสื้อพี่ขวัญไหนขอดูหน่อย ขอดู
ยังไม่ได้เลย เสื้อน่าจะจะเสร็จมาถึงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด
โอ้ เป็นเป็นรูปหน้าพี่ขวัญเหรอ
รูปการ์ตูน
เป็นรูปการ์ตูน
เหมือนเราเลยอะใส่ชุดลิเกอย่างน่ารักเลย
นะ
เพราะเรามันก็น่ารักอยู่แล้วไงป้อ
ใครบอกมึงวะ
เพราะใครก็พูด
กูเห็นมีแต่ไอ้เติ้ลพูดคนเดียว
สวัสดีค่ะพี่วา
ขอของขวัญสองชิ้นครับ ขอของขวัญสองชิ้นนะเร็วๆเร็วๆพี่น้องอะไรก็ได้ขอสองชิ้นชิ้นใหญ่ๆอะไรก็ได้มันจะคูณสองเร็วๆนะนะขอฮอกกี้ก็ได้อะไรก็ได้นะมันจะคูณสอง
โอ้ยใครก็ได้ ขวัญตอนนี้เลย
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
พี่ทองตอนนี้คุณอยู่
ขอบคุณครับกูไก่เยอะๆขอบคุณครับ
ใครก็ได้
ขอบคุณพี่มิ้นครับขอบคุณครับรอของขวัญอยู่
ร้องไห้เป็นหลานหลาน
ขอของขวัญหน่อยขอบคุณ เอ็นเอ
ไหลอ่ะ
ด้วยนะ สี่วิเย้ขาดสองชิ้นเหรอ ขาดชิ้น
ทุกคนช่วยขวัญด้วย
ทั้งหมด เอายังขัน
คนจะรักแต่ปอแปรไม่น้อยหนอ
อุ้ยขอบคุณครับขอเงินโปรยหน่อยได้ไหมอ่ะเงินโปรยหน้าหน่อยได้ไหมอ่ะ มึงหัวเราะ
มันอ่อนว่ะ
อะไรของมึง
ว้ายพี่กุ้งสวัสดีค่ะ
อุ้ย โอ้ยมันเขาได้ตั้งอย่างใหญ่เลยอ่ะปังมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณกุหลาบ
พี่มีนพี่มีน
พี่อ้อน
ขอให้ชนะพี่ขวัญหน่อย ขอบคุณอโลซ่าด้วยครับผมส่งโลซ่าฉันยังไม่อยากกินโลซ่า
กุ้งมาแล้วพี่กุ้งมาแล้วพี่ทองอยู่ด้วยพี่กุ้งอยู่ด้วย
นี่ นี่
พี่ตายก็มา
พี่น้องครับ เราจะแพ้พี่โอ้โหพี่หวังสองพันแล้วว่าพี่ปอยังอยู่แปดร้อยอยู่เลยอ่ะ
พี่ทองมาแล้วพี่ทองมาแล้ว I love you เรารักพี่สาวเราทุกคนที่สุด สาว
แพ้แน่เลยอ่ะนวมเนิมก็ไม่มีอ่ะขอบคุณพี่ A R A D D ด้วย
ๆหน่อย
สวัสดีจ้าน้องทั้งสองสวัสดีพี่ผาหอมครับ ผมต้องแพ้พี่ขวัญแน่เลย โอ
วันนี้ใครช่วยขวัญ้ ร้องเพลงให้ฟัง
ผมได้เงินโปรยมาแล้วจากใครเนี่ย N A S A N โอ้ยอีจักรแล้ด
โห นี่มึงว่ากูจะกระแลดำเลยเหรอ
ำอยู่บ้านเดียวกันไหมคะตะป้อกับน้องขวัญเปล่าจ้า ตะป้ออยู่นี่ แต่ก่อนก็อยู่แถวเดียวกันแหละ
ขอโทษนะพอดีว่า ที่พี่รักเราอ่ะก็ บอกไม่ถูก
ไม่เป็นไรเพราะว่าด้อมผมก็ มอเติมการ์ดไม่ทันสายตามองไม่ดีเป็นตาต่อเจ็ดแปดคน
ให้โอกาสทุกคนได้เติมตังค์นะคะ ได้เติมเติมเหรียญนะคะ
ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
เคไลฟ์เปล่า
ใครอยู่ข้างหลังคุณอ่ะพี่ขวัญ
เคไลฟ์เปล่า
ไอ้ใครอยู่หลังไอ้ขวัญวะ
สี่คนไง
ไอ้ขวัญใครอยู่หลังมึง
น้องไนท์สวัสดีครับน้องไนท์
โอ้ยกูนึกว่าใครมัน
หลานชายหล่อปะหล่อปะ
รอรอครับ นี่ดูน้องสาวผมผอมไหม สวยแล้วล่ะ วันไหนจะมาเด้อฉันเอาลูกหมูหน่อยสองตัวมาเอามันไปเลย
เอ้า แม่เปงของพี่
<laughs> นี่ยกแห่ใครใครก็ไม่เอาบอกขี้คานขุน
อย่ามา อย่ามาบูบี้น้องกูนะ
ฮะ
อย่ามาบูบี้น้องพลอยของกูนะ
ได้ ดูว่าตั้งแต่สอนรักเขาสอนรักเขาประกาศอ่ะ
ว่า
ไอ้เต้นลูกยายเตือนก็ตะปอ เนี่ยพวกคอมเมนต์เต็มเลย จะบอกงานวันเกิดลูกชายเติ้ลวันที่ยี่สิบไปหรือเปล่า
อะไร น้องอายเสียงดีมากขอบคุณนะคะ
ให้มันเกิดเองไปเถอะแม่ บูเล่น้องแล้วไง วิ่งนุ่นไปเล่นลิเกหรือเปล่าคะวันนี้ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
อะไรแล้วเหรอ เฮ้ย ปอแปะแก้มือเหรอ
มาผมไม่ยอมหรอก
ทุกคน
ผมจะมาแพ้ผู้หญิงอย่างคุณได้ยังไงหรอ
ช่วยรักบ้านลมหน่อยนะคะ
ใครใครใครแพ้ถูกหอมแก้ม
สวัสดี ค่ะขอบคุณพี่กุ๊กไก่นะ ขวัญร้องเพลงให้ฟังช่วยรักขวัญหน่อย นะ ได้ไหม
ขอบคุณยาดมครับขอบคุณเตรียม
ไปแล้ว
challenge นะเตรียม
ไก่มา
challenge นะ
คุณป้อแป้พี่
ขอคนละดอก
นี่แล้ว
อะไรนะคะ
พี่กุ๊กไก่มานี่แล้วค่ะ
พี่กุ๊กไก่มานี่เธออย่าไปอยู่ตรงนั้นเลยที่ทางนั้นมันเปลี่ยว
พี่กรุงอยู่ไหนพี่กรุง พี่กรุงมาแล้วนะ
น้องอายเป็นอะไรกับน้องขวัญพี่อายเป็นอะไรกับพี่ขวัญ
หลานค่ะเป็นลูกพี่ชายค่ะ
โอ้ ยเขาได้อะไรอ่ะ
ปืนพี่กรุงค่ะปืน
เขาได้อะไรอ่ะ
แบงค์แบงค์
โอ้ได้แบงค์
ไปอยู่ราชบุรีมา
ให้นุลองนี้บ้างฝากบอก
ได้ไปบ่อยนะได้ไปบ่อย หลงรักขวัญใจจริงไหมพี่กฤชพร
เดี๋ยวเกม challenge นะอันนี้มี challenge อีกไหมเนี่ยคงไม่มีแล้วมั้งเนี่ย
ต้องรักกันลูกต้องรักเราคู่กันเนาะ
ส่งมารัวๆเลยพี่น้องอย่าให้ฉันแพ้ น้องขวัญใจบางระจัน อ้าวผมเห็นนางโกงคนนี้ที่เล่นอยู่กับลูกกบเสียงสวรรค์หรือเปล่าครับ
เอ้าลูกกบไปเป็นอะไรกับกระเป๋าอีกอะ
ใช่ไหม ไม่ ลูกกบเสียงสวรรค์น่ะทางกรุงเทพอ่ะ ลูกกบอะไรอ่ะ
ลูกกบเสียงหวานเนาะ
โอ้ลูกกบเสียงหวาน
นี่มุกหรือหอยคันคะ
นี่
พี่ทีทีบูมพี่บูมสั่งได้ใน
มันว่าผมที่ขอปลาวานกระแทกหน้ามันหน่อยตัวหนึ่ง
สั่งเสื้อได้ในแชทของของนะทักแชท
ขอพี่ทิพย์ก่อน พี่ทิพย์สิงห์บุรีพี่นาวินาลากา อ่าน <laughs> อ่านยังไงนะเนี่ย
ขออนุญาตถามว่าน้องขวัญกับปอแป้ค่ะอายุมากกว่ากัน
บารมี พี่สำเนียง อะไรนะคะ
ปอเป็นพี่นะคะปอเป็นปออายุมากกว่าค่ะแต่ว่า ปอเนี่ยเป็นเพื่อนกับพี่ชายขวัญ
อืม
แล้วก็ก็เนี่ยก็สนิทก็ก็เลยเรียกใหม่อย่างนี้ตลอดเป็นเพื่อน
เพราะป้อเคยเห็นอะไรของขวัญมาหมดแล้วแต่ขวัญเด็กๆอ่ะ
พี่ฟองเบียร์สวัสดีครับ
สำเนียง
พี่เบียร์มา
ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟองอยู่ไหม
อย่าให้ผมแพ้พี่ขวัญนะผมแพ้พี่ขวัญไปแล้วอะรอบหนึ่งอะครับต้อเห็นอะไร
จาก ทักไฟ สวัสดีนะคะ
ขอบคุณครับยาย่าอาเมซอนเหรอ
พี่วัน
ขอบคุณครับก้าวโชคหิวข้าวพอหิวข้าว
อุ้ยขอบคุณมากนะคะ เมื่อวานมาถ่ายรูปแล้วพี่
อ๋อ
ไข่นะคะ
ขอบคุณครับ พี่ปันปานสวัสดีด้วยเด้อขอบคุณ ดับเบิลยู เอ
รักพี่กรุงรักพี่กรุง
อาร์ ยู
รักพี่ทอง
บังการ์ดสวัสดีครับ พี่บอยวันนี้ผมคิดมากอะไรวะสวัสดีครับพี่บอยวันนี้ผมคิดมาก พี่ป้อวันนี้ผมคิดมากแล้วบังการ์ดมันไปคิดอะไรอีก
ขอบคุณค่ะ ขวัญเล่นค่ะพี่วันนี้เล่นวิกฝนตกก็เลยได้แต่ร้องเพลงค่ะวันนี้
เอ็นดูตาป้อ เห็นอะไรขวัญหมดเลย
วันนี้ร้องเพลงให้ฟังช่ำ
ขวัญเป็นอะไรกับ อานนท์เป็นน้องสาวครับผมไอ้ขวัญมันเป็นน้องพี่โนน
ๆฮะ เอาครบสี่หรือยังอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หรือยัง เออจบอันนี้
ดูจากเชียงใหม่นะอุ้ยดูไกลจังอะ แพ้ทั้งปีทั้งชาติพี่น้องปาดหน้าไอ้ขวัญให้ผมหน่อยได้ไหมเอาไอ้นี่ดีกว่าเพราะไอ้เนี่ยนักท่องเที่ยวก็จบแล้ว ปั๊บ ขอนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวปาดหน้าในสามสิบวิหนึ่งหนึ่งคัน ปาดหน้าจอผม
ใครรักขวัญใจนะขอให้ยกมือขึ้นโย โย โย โย
มือลงดีกว่า ปอเปิ้ลมาดีด้วยครับขอบคุณโดนัทครับขอบคุณครับ อืม ลงฉันไม่ได้ปาดใครเลย
ก็หยุดตกแล้ว กระโดดจะหยุดตกแล้วนะคะ
ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่มีงานผมไปกินเนื้อย่างโรงลิเกคุณแล้ว
มาทัว
แล้วพรุ่งนี้ผมมีงานไงผมขี้ข้านขับรถมากเลยตอนนี้
อยากสวยอยากรวยอยากเก่งจะเรียนแม่เกณฑ์ขอให้ยกมือขึ้น
สิบเจ็ดเจอกันนะคะน้องนาวาติดลมเจอกันครับ
ค่ะ
สิบเจ็ดเขาเล่นเรื่องอะไรพี่ขวัญก็ยังไม่รู้
ไม่รู้เลย ยังไม่ได้บอกเลยว่าเล่นเรื่องไอ
ชุดผมจะหมดแล้วนะ
ฮะ
ฮาโลวีนอ่ะฟักทองอ่ะ
แก้วลงมา
แล้วก็มาเล่นกันไหนพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฉันเล่นโนนไทย
สวัสดีแม่ลีค่ะแม่
บ๊ายบายพี่ขวัญแค่นี้แหละ
อ้าวชนะ ชนะแล้วเหรอ
อ๋อมึงไม่รู้เรื่องนี้บ้า
เอาขอบคุณนะคะขอบ
บ๊ายบายกูไปแล้วนะพี่ขวัญไปแล้วนะ
คุณ จะเข้าไลฟ์
ใคร
ยุทธกับพี่ยุทธกับพี่เชะ
มาดิแล้วเสียงอะเสียงพวกคุณอยู่ใกล้กันมันก็จะมีปัญหากับเสียงเนี่ย
ให้ปิดไมค์ อายุเชิญมา
ไม่ใกล้นะก็ไกล
เดี๋ยวพูดคุยกับอาทีมงานลิเกของพี่ขวัญกันนะครับ
พี่ขวัญ หญิงร้องไห้
น้องเติ้ลเป็นลูกตาป้อจริงไหมคะนานงานเข่าเลยสอนรัก พอถามมาหมดเลยน้องเติ้ลเป็นลูกน้องป้อจริงไหมเข้าอ่ะ ไอ้เติ้ลนี่มันลูกคนแรกของคนเดียวขวัญ
ต้องเป็นคนเชิญ นะ ต้องป้อเชิญป้อเป็นคนเริ่ม
ผมเหรอ
เชิญยุทธกับพี่เชหน่อย
เนาะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ผมเห็นยุทธแล้ว
เริ่มทักทายกับพ่อ
แต่ผมไม่เห็นพี่เชะเลยอ่ะ โอเค พี่เชะสวัสดี
ขวัญไม่เคยไหว้ใครนะขวัญอ่ะ
อันนั้นลิเกคณะอะไรอ่ะยงยุทธอะไรลูกลูกท่าเรือเหรอครับ ลูกอะไรนะ ลิเกคณะอะไรครับพี่ พี่มาจากคณะอะไรครับ พี่ตามน้องๆตลอดเลยมีโอกาสจะไปดูแบบใกล้ๆหน้าจอ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ พี่ๆบ้านลมของ
ได้เลย
โอ้ยทาไฟทีนี้
ขวัญแล้วก็
มา
ผมไม่มีใครเลย
ของพี่ปอด้วยนะฮะ
ผมผมคู่พี่ขวัญเหรอเนี่ย โอ้ผมคู่พี่เชะพี่เชะ ขอสักสามพันแต้มอ่ะ
ใครก็ได้ช่วยผมหน่อยนะทุกคน
ผมบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมีการ challenge กันนะพี่น้องเดี๋ยวผมขอดอกกุหลาบคนละคนละดอกนะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งส่ง
ทุกคนช่วยผมหน่อยนะ
ตอนนี้อย่าเพิ่งส่งกุหลาบมานะเดี๋ยวค่อยส่งมานะ
โอ้ย ยี่สิบเอ็ดแต้มนี่ของป้าแป้หมดเลยยี่สิบสี่แต้มสามสิบกว่าเนี่ยของป้าแป้หมดเลยไม่มีของผมเลยอ่ะ
เดี๋ยวดิใจเย็นดิ
โอ้ยเฮ้ยพม่าเข็นหัวเลยเฮ้ย พม่าเข็นหัวแล้ว
ไอยุทธมันเป็นตัวอะไรเนี่ยวันนี้
ทุกคนมาช่วยผมหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเกม challenge มาขอดอกกุหลาบคนละดอกคนละดอก
ขอบคุณเจแอดจ้า
เอาไปให้มนทนด้วยไปติดตามมนทนด้วยนั่นน่ะ
เจแอดเจแอด เจแอดส่งของขวัญให้หน่อยเร็ว เจแอดส่งของขวัญให้หน่อย มาเยอะมาเยอะ
ขวัญร้องขวัญร้อง ขอบคุณครับ
บอกปิดเพลงได้ไหมยุทธมึงปิดเพลงดิ
เอ๊ะ ข้าวแม่ทอดไข่
เพลงไหนเขา เขาร้องเพลงกันไลฟ์สดร้องเพลงกัน
โอ
โอ้ไลฟ์สดร้องเพลง
้เฮียจ้าเฮียจ้า
คุณดาริ
ได้โปรด
เอาพี่น้องเกม
กาขอบคุณนะ
เมตตา
challenge นะขอกุหลาบ
ครับ คุณดาริกานะคะ
พี่เชขอดอกกุหลาบพี่น้องคนละดอกพี่เช
ส่งรักยิ้มมาเพียงละน้อย
ขอดอกกุหลาบคนละดอกนะครับพี่น้องเอ้ย
คนละดอกครับผม
เฮียนักมา
ทุกคนขอดอกกุหลาบคนละดอกนะ
สิบสามสิบสามคนนะสิบสามคนเหรอ
ครับ
เอาข้าวกินเถอะ
หรืออะไรอ่ะ ผู้ของขวัญไม่ร่วมทีม โอ้สิบสามคนขอดอกกุหลาบสิบสามคนเร็ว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 สิบสามคนพี่น้องช่วย
เดี๋ยวให้แม่ชอบปรุงเลย
ทำไมสิบสามคนอ่ะ
ผมหน่อยนะผมอยากทะลุเป้าหมาย พี่น้องเร็วๆขอดอกกุหลาบนะ
ขอดอกกุหลาบเลยนะคะ
โอ้โหอีกตั้งสิบคนเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย้
โอ เฮียจ้าเฮียจ้า
สิบคนจะได้ไหมเนี่ยเร็วๆช่วยหน่อย
ขอบคุณเฮีย
ถึงถือว่าเมตตาผมแล้วนะ
ที่เมตตา
นะขอบคุณนะ
ห้องเช็คใคร
โย
อีกอีกอีกห้าอีกห้านะอีกห้า
หยุดนะ เฮียเอ
มาส่งของขวัญให้หน่อยเร็ว
นะสิบสามวินะ
้ย
อีกห้าคนนะอีกห้าคนนะขอร้องแหละ
ส่งของขวัญให้หน่อยนะคะ
สิบคนอีกสามคนฉันขอร้องอีกสามคนฉันดอกกุหลาบอีกสองคนสามวิสองวิฉันไม่ได้
ใครแพ้โดนอะไร
มาขอของขวัญครับอะไรก็ได้ครับสองชิ้นพี่เชะมา
ใครแพ้โดนอะไร
ถ้าพี่ป้อแพ้ต้องผัดแป้งขาวๆเด้อโอเคไหมพี่ป้อ
เลย ขอของขวัญอะไรก็ได้สองชิ้น มึงหลอนอะไรอ่ะมึงหลอนอะไรบ้า
ทาแป้งขาวๆเลยนะพี่ป้อ
ขออ่าของขวัญครับพี่อะไรก็ได้นะสองชิ้นเร็วๆนะเร็วๆนะ อะไรก็ได้นะ สองชิ้นนะอะไรก็ได้นะพี่สาวผมพี่ใบสี
ส่งของขวัญให้หน่อยนะทุกคนมาทางนี้บ้างเร็ว
พี่ เอ็น ยูที
ใครก็ได้ใครก็ได้มาช่วยทางนี้บ้าง
หวานใจหวานใจช่วยด้วย มา เอาเลยครับผม อะไรก็ได้อะอะไรก็ได้ส่งมารัวๆเลยพี่น้องส่งมารัวๆอะไรก็ได้ส่งมาร
ของขวัญจะหนักไปทางป้อแป้นะเนี่ยของขวัญน่ะ
ัวๆเลย เอาเอาเป็นนวมอะไรก็ได้นวม
เฮียทายกินข้าวไหมครับ
ขอนวมก่อนเลย
ของขวัญไปทางป้อแป้ทั้งหมดเลยนะของผมไม่มีเลยเนี่ย
เดี๋ยวทอดไข่ให้
ป้อนำไปแล้ว
เฮีย เด้อ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
เอฟ ซี ป้อ
เฮีย
พี่เปิ้ล
แป้ฝากส่งของขวัญให้ผมด้วยนะ
เอ้ ย
พี่โอนพเก้าค่ะ
เอฟ ซี ป้อแป้ส่งของขวัญให้หน่อยเร็ว
เร็ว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 
ช่วยด้วยด้วย
เดี๋ยวเราจะถูกฝั่งนั้นแซงนะพี่น้องผมบอกเลยเราต้องตีนำเข้าไปแบบโอ้โ
นะครับ สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ทวีค่ะ
ห
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่เทียนทอง
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลช่วยผมด้วย
ส่งแล้วครับ
อันนี้ตะปอเล่นใหม่ตะปอเล่น
ครับขอบคุณมากนะครับ
แม่หน่อยกูไปไหนวะเดี๋ยวมันซื้อแม่หน่อยกู พรุ่งนี้ตะปอเล่นไหนพรุ่งนี้เล่นโนนไทยจ้า
มามาแบ่งมาช่องนี้บ้างเร็วแบ่งมาช่องนี้บ้างนะทุกคน ทุกคนแบ่งมาช่องนี้บ้างหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับหัวใจยกนิ้วขอของขวัญอะไรก็ได้ชิ้นใหญ่ๆอ่ะฮอกกี้ก็ได้
ผมเพิ่งได้สิบสองสิบสองสิบสองดอกเองเนี่ย
อันนี้ดีกว่ารถรถ เอารถเอารถที่ปักหมดเนี่ยยังไม่ได้สักทีเลยนะ
แพ้เขาหมดเลยนะเนี่ย สู้ใครไม่ได้เลย
เนี่ยรถทีเดียวผมแซงปั๊บเลยนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสวัสดีพี่โอครับ
รถทีเดียวผมแซงปั๊บเลยนะ
สวัสดีพี่โอครับผม ขอบคุณสร้อยคอยไว้สุภาพนะครับขอบคุณพี่โอนะครับ
พ่อ ปุ่มพี่เจเสียเหรอ
คิดถึงจังเลยพี่โอ
ปุ่มพี่เจ
พี่โอคิดถึงนะครับพี่
โอ้ขอบคุณครับขอบ
ปุ่มพี่เจเสียเหรอ
อยากจับโดนแล้วจับไม่โดน อะไรก็ได้อีกอันหนึ่งอ่ะฉันชนะแน่
พี่โอนะครับคิดถึงจังพี่ชาย
ขอบคุณ อีกนิดนึงอีกสิบวิเราชนะ
ขอบคุณช่องจดหมายนะครับ
วิช่วยหน่อย